เราก็เข้ามาอยู่ข้างในโชว์รูม อะไรแต่ง นะครับนี่นี่นี่ให้ดูตรงนี้ก่อนนี่อ้วน นี่แหละหน้าแปลงเจ้าก้านกล้วย อันนี้จะเป็นหน้าแปลงก้านกล้วยนะครับชุดนี้เลยทั้งหมดเลยนะครับที่จะไปแปลงคือชุดนี้เลย นี่แหละครับ ทั้งชุดนี่แหละอู้มันมัน มัน ห้ามจับดิ <laughs> นี่ดิ
นี่ยังบาทเนี่ย
ห้ามจับ
วันนี้หามจับ
อืม รถแพงมาก สูบนอนสองข้าง
นี่สองเลย
ฮะ
สองสี่
สูบนอนสองข้าง น่าจะเป็น
ก็ต้อง
บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ โอ้มันช่างงามเหลือเกิน ให้ทุกคนลองทายว่าเท่าไหร่คันนี้ คือเขาบอกห้ามจับเลยนะ นี่หน้าแปลงของเราจะเป็นตัวนี้เลยนี่นี่หน้าแปลง เจ้าเออเจ้าก้านกล้วยก็จะเป็นตัวนี้แหละตัวนี้เลย มาแล้ว
มาเตี้ย
สวัสดีครับ มีอะไรนำเสนอไหม
ก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาเลยพี่
อันนี้อันนี้อันนี้มาใหม่เหรอใหญ่กว่านี้มีไหม
อันนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วนะ
ใหญ่สุดแล้วใช่ไหม
ที่จะเพิ่งจะมาเมื่อปีนี้แหละ
มีกี่ตัว
มีหนึ่งสองนู่นสี่
เอาไม่มีของในโกดังไม่มีเหรอมีแค่นี้เหรอ
อ๋อไม่ใช่มีมีสต็อกมีแต่ว่าอันนี้โชว์ตัวโชว์
อ๋อ จะเอาสักตัวอยู่ลดให้พิเศษหน่อยนะ
ได้ผมดูให้พี่
ครับผม แล้วก็อันนี้หมออันนี้หมอใหม่หรือเก่าเนี่ย
อันนี้หัวไหม้ แต่ดังแบบดังลั่นเลย
สามพันแปดเหรอ
อืมมันเป็นอลูมิเนียมหนักอึ้งเลย
อู้ เป็นอลูมิเนียมแบบแบบของนอกเลยเหรอ
ใช่เนี่ยหนักดูลองจับดูดิ ยกดูดิ
อู้
หนัก เนี่ยกล่องกล่องมันใส่มาเลย
สาม สามพันแปดเองนะ อ้วน อ้วนมาดูหมอสามพันแปด เป็นเป็นมิเนียมลองได้ไหมเจม
ไม่มีให้ลองครับ
ไม่มีให้ลอง
มันดังมากพี่ลองไม่ได้
หูฉีก
คุยกับชาวบ้านไม่รู้เรื่องเลยอะ
หู
ลั่นมันลั่นเลย
หูอื้อเลย
สุดสุดไปเลย นี่ผมจะเล่าตำนานนะให้ฟัง
ว่าไงพี่
ตอนแรกนะตอนที่ผมเอาของมาเนี่ยนะ
ครับ
เรายังไม่ได้ขายใช่ไหมเราของมาปุ๊บเราเอาไปลองกันตรงนู้นตรงชายแดนตรงนู้น
อ่า
เพื่อที่ว่ามันจะดังขนาดไหนเราจะถ่ายคลิป
อ่าอ่า
เพื่อที่จะขายเปิดว้าวจนลูกค้าตรงเนี้ยเดินไปตรงนู้น
ครับ เป็นไปดูว่าเป็นไร
แล้วก็บอกว่า อันเนี้ยเท่าไหร่ ที่กำลังลองอยู่เนี่ยเท่าไหร่อ้าวพอบอกราคาไปผมซื้ออันหนึ่ง เพราะมันมันดังจากตรงนู้นมาถึงตรงนี้อะ พอซื้ออันนึงเอากลับไป
อืม
เขาลูกค้าใต้ไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าจังหวัดอะไรจำไม่ได้แล้วเอากลับไปผ่านไปอีกสองวันกลับมาซื้ออีกเจ็ดอัน กลับมาซื้ออีกเจ็ดอันหลังจากนั้นมาเพื่อนเขามากันเต็มเลยทีเนี้ยคนละอันสองอันอันสองอัน
แต่มีออเดอร์เยอะมาก
เยอะ
ผมผมขอสองตัว
สองตัวนะพี่นะ พี่เกมดูแลอยู่ป่ะ เอาไปดิ
บอกเหรอ
อืม
อืม
ขอสองตัว
เดี๋ยวพี่ให้มีมีราคาพิเศษ
ได้พี่ท็อปแค่นี้
นะ ถ้าถ้าท๊อปแท๊ปสักอย่าง <laughs> ขอบคุณมากครับ
โอเค ครับผมยินดีครับ
<laughs> เดี๋ยวหาอีกก่อนว่าอยากได้อะไรเจมส์สั่งนาซาห้าสิบบาน ไอไอที่เป็นดาวข้างหลังอ่ะ ที่มันมีดาวข้างหลังสามดวงนาซารุ่นใหม่มั้ง ครับเช็คให้หน่อยครับ วอมันสิบสิบสองหรือยี่สิบสี่ป่ะ ผมเอาสองอันนะผมจะไปใส่ไอ้นี่ก้านกล้วย ดีกว่าจะไปซื้ออันเป็นหมื่น อย่างน้อยๆเราก็มีกับเขาหรอวะ ฮึอะไรเนี่ยสองร้อยยี่สิบโวลต์เลยเหรอ เฮ้ยมันเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เหรอ เดี๋ยวนะ สองร้อยยี่สิบโวลต์เอ้า มันจะใช้กับไฟรถได้เหรอ คือตอนนี้ที่ผมอยากได้เลยก็คือ โลโก้หนึ่งตัววอสองตัว อันนี้ที่ผมจะเอากลับด้วยแล้วก็นาซาห้าสิบบาน บังตอขวา บังตอฮีโน่ฝั่งขวาหนึ่งตัว นะครับ ที่จะเอากลับบ้านแล้วก็สปอตไลท์ สปอตไลท์ สิบดวง ยี่สิบสี่โวลต์ นะ หากันชนไปใส่เนี่ยหากันชนไปใส่ รถสไลด์กันเบนเทน นี่นะแปดพันนะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครสั่งไอ้นี่ของเดก้า
ไอ ไอตัว
ของของ
ไอตัวย่นตัวไหนวะตัวย่น
อ่าผมจะถามว่า
ตัวนี้หรือเปล่า
เอาหัวตั้งหรือหัวนอน
ตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้สองหมื่นนะ แต่ผมมีอยู่ที่บ้านผมไม่อยากซื้อว่ะ <laughs> ที่บ้านผมมีอยู่เดี๋ยวเอาที่บ้านใส่ เอาที่บ้านใส่ดีกว่าลดต้นทุนก่อน อ่าบ้อบันไดนี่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 เอาบ้อบันไดเดก้านี่ไง ไหนบ้อบันไดเดก้า เฮ้ย ผมจะเอาบ้อบันไดเดก้าสองอัน พร้อมชายล่าง เอ๊ะอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวดูกัน เห็นไหมเขาจ้างผมมารีวิวอะแต่สุดท้ายผมก็มาเป็นลูกค้าเขาจนได้ นี่หรือเปล่านี่นี่นี่ เบ้าบันไดเดก้าครับ เนี่ยเบ้าบันไดเดก้านะครับเนี่ย พันหกร้อยบาทครับแล้วก็ เอ่อ ตัวอลูมิเนียมสองร้อยแปดสิบผมจะเอาเฉพาะเบ้าบันได สองข้าง เพราะว่าอลูมิเนียมผมมีอยู่
อ้าว แล้วกลับวันไหนเนี่ยไปแล้วเนี่ย อ้าวไม่อยู่งานแต่งก่อน
นี่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวคืนนี้ก็กลับ
ป๊าดหม้อก๋วยเตี๋ยวมันก็ใหญ่แท้ สองพันห้าเอง ผมจะเอาหนึ่งอัน หม้อก๋วยเตี๋ยวยี่สิบห้าหนึ่งอัน
ใช่ครับกลับดึก ไปกันกี่คนอ่ะ
เดี๋ยวผมต้องให้เจมเสีย ให้ฝ่ายขายนะครับเอาที่มาจดเลยเพราะว่าผมต้องการหลายอย่างไม่ผมไม่อยากจะมาบ่อย บางทีเราสั่งค่าส่งนี่ เจ็ดแปดร้อยอ่ะค่าส่ง ก็คือเราจะเอากลับด้วยเลยผมผมมาแล้วต้องเอากลับด้วย อันนี้เมกาเนี่ยใครที่บอกว่าไฟเมกามันแพงไฟลูกแก้วไม่แพงนะ โปรเจคเตอร์ สี่พันเก้า เอง
ใช่ หามาไอ้นั่นไหมว่าไอ้
ฮะ
แก้มไอ้เบกาไอ้ลักกี้ไหมตาหวานไหม
แก้มมันน่ะ
เออ
มี พันกว่าบาท
กับไฟความไหมความไฟความขาความไหม
เอ้าเหมือนเหมือนมันแกะมา เนี่ย ไฟลูกแก้วอ่ะเนี่ยที่เขาบอกหายากๆมันคู่ละ คู่ละประมาณแปดเก้าพัน ข้างละสี่พันเก้าไม่แพงนะ เดี๋ยวผมหาของไอ้นี่ก่อน เอส เจ็ดร้อย น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า เอส เจ็ดร้อย ใช่ไหมไฟหน้า เอส เจ็ดร้อย ตัวใหม่มีไหม
อ่ามีครับอันนี้อันนี้อันนี้ของวิกเตอร์
อ่ะมันเท่าไหร่ เอส เจ็ดร้อย ตัวใหม่
อ่านู่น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 ใช่ไหมครับ
ไหนนี่อ่ะ ไอ้
เจ็ดร้อยหน้าหน้าใหม่
หน้าหน้าใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับมันใช้กับไอตัวเมกาหกล้อตัวใหม่ครับ
มันเป็นมันเป็นลูกแก้วไม่มีเหรอเหมือนของนอกอ่ะ มันแพงเหรอ
อ๋อถ้าแบบถ้าแบบลูกแก้วยังไม่ไม่ได้ทำ
อ๋อ ผมผม
ไอ้แก้มอันนี้ไหม
นี่อ่ะหกพันเก้าข้าง
แก้มลักกี้อะ ตาหวาน
ตาหวาน
สองตัวก็น่าจะประมาณ
เยอะเหมือนกันอ่าคู่หนึ่ง
หมื่นเกือบหมื่นสี่อ่ะ
พัน
เก้า
พันประมาณพันสี่
อันนี้ไฟมีด้วยอะไรด้วยไหม
ไฟมีขายแต่ต้องซื้อแยก
ไอ้นี่
ครบเสร็จประมาณเท่าไหร่พี่
อันนี้ไฟกันชนเดก้า
อ่า
แอล อี ดี
อันนี้อันนี้สองตัว
คู่หนึ่งอ่ะซ้ายขวา
อ่าคู่หนึ่ง คู่หนึ่งซ้ายขวา คู่หนึ่ง แล้วก็เบ้าบันได เบ้าบันไดเดก้าคู่หนึ่งเลดนะ
เพราะบันไดชุบอะครับ
นู่นนู่นนู่นตัวนู้น
อ่าเป็นพลาสติกชุบแบบนั้นนะ
อ่าพลาสติกชุบคู่หนึ่ง ซ้ายขวา แล้วก็โลโก้ ที่บอนี่มันเป็นไฟสองร้อยยี่ เดี๋ยวต้องเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอมีมาอยู่ใช่ไหมไฟยี่สิบสี่
มีครับมีมีครับ
อ่าเดี๋ยวรอไฟยี่สิบสี่เดี๋ยวซื้อไปแล้ว เดี๋ยวมีปัญหาอีก
ใช่ครับเดี๋ยวกลัวมันไปกินไฟรถ
อูดูสายดิเบลเลอร์เลยเนี่ย ถ้าถ้าถ้ามันไม่ดึงไฟเยอะเนี่ยสายมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยสายโคตรใหญ่เลย ไฟสองร้อยยี่สิบสี่เออสองร้อยยี่สิบ แล้วก็โลโก้ตัวนี้ผมก็จะเอาตัวหนึ่ง ผมจะเอาไปใส่เบนเทนนะครับเป็นรถสไลด์ ขี้เกียจมาซื้อบ่อย อันนี้เป็นโลโก้ตัวธรรมดาหรือจะเอาตัวนี้วะอ้วน อ้วน ตัวนี้ครับตัวนั้นเลยครับ ตอนนี้ผมก็สั่ง สั่งไปเรียบร้อยแล้วดาบเอาดาบปัดน้ำฝนหนึ่งคู่แล้วก็อีกสามอันไปใส่เบนเทน หนึ่งคู่นี้จะเอาไปใส่ไอ้นี่หนึ่งคู่นี้จะเอาไปใส่ เมกาคันแปด อี เจ้าโจ๊กเกอร์ แต่อีกสามอันนี้จะไปใส่เบนเทน เฮ้ยมิชลินไอตัววิ่งนี้ก็มีเหรอ หรือว่ามาโชว์
โอ้ย
โชว์
ตัวจริงมันไม่มีราคาก็ไม่มี
อันนี้มันของแท้เหรอ
ไม่แน่ใจว่าเอามาจากไหน
แต่สวยดีนะงานเนียนดีเนี่ย
แค่
ตอนนี้ผมก็สั่งมือปิดประตูเออ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เอ่อครอบล้อนะเจมส์ ฝาครอบล้อล่ะมีไหมตอนเนี้ย มาทีไรไม่เคยได้กลับบ้านสักทีเลยฝาครอบล้อนี่ ขายดีอะไรขนาดนั้น ฝาครอบล้อหกน็อตของเมกาฮีโน่เมกา
หกน็อตหกน็อตล้อเท่าไหร่ครับสิบหกครับ
สิบสิบสิบเจ็ดจุดห้า
สิบเจ็ดจุดห้า
มีไหม
สิบเจ็ดจุดห้า
มันจะเป็นอย่างนี้อ่ะสิบเจ็ดจุดห้าอันนี้คือสิบเก้าแล้วนี่
อันนี้สิบเก้านี่สิบเจ็ดจุดห้าอยู่นี่
เออนี่
ทีนี้ต้องดู
มันจะเป็นแบบนี้เหรอ
ต้องดูไซส์ล้อใช่ ดูไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรตรงดุมมันอะตรงเพลามันอะ
ของฮีโน่
ก็นี่ไงทำงานเนี่ย
เนี่ยแบบนี้ใช่ไหม
ฮีโน่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ใส่ล้อหลัง
ใช่
แต่แต่นี่เด้มันจะเข้าตรงนี้ไม่ได้เด้
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ลูกค้าไปชอบติดตรงนั้นเลย
เนี่ย แต่ของฮีโน่อะไรมันจะเข้าได้หรือเปล่า
อืมเพราะอันนี้มันทำมาเป็นแบบกลางๆอ่ะมันไม่ได้เป็นฮีโน่ไม่ได้เป็นอีซูอ่ะ
เราจะเอาไปใส่อันไหนดีล่ะ
เสี่ยวเอาเสี่ยวเอาไปแล้วมันใส่ไอ้ล้อหน้าไม่มีปัญหาล้อหน้าใส่ได้
ใช่แต่ล้อหลัง
ล้อหลังติดล้อติดล้อหลังติดตรงดุม
ตรงดุมเหรอ
ดุมที่มันยื่น
จะทำไงมันถึงจะได้ปะเนี่ย เฮ้ยอ้วนเขากับเสียจูไปมันเป็นแบบไหน
เนี่ย
ขอบล้อนี่แบบนี้ปะ หรือ
พูนพูน นั่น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 
อ๋อนี่
ปลาปัญหา
อืม นี่นะนี่เหรอมีไหมที่แบบเนี้ย
ดูดูให้มีน่าจะ
อันนี้มันขอบสิบหกนี่
ใช่นี่ล้อเล็กสิบหก
อ่าสิบหกถ้าเป็นสิบเจ็ดมันตัวไหน
ก็เนี่ยเนี่ยสิบสิบหกหมดเลยใช่เนี่ยสิบเจ็ดอยู่แค่นี้
อ่าถ้า อ่านี่สิบเจ็ดตัวนี้นะ
อืมอ่า
อันไหนล้อหลังอะไรเนาะอันล้อหลังมีไซส์แบบเดียว
ล้อหลัง แล้วก็อ่า
นี่แล้วกัน
อ๋อนี่ก็ใช่เหรอ
เนี่ยล้อหลังหมดเลย
นี่ล้อหลังหมดเลย
อ่าเนี่ยล้อนี่ล้อหน้าเนี่ย
นี่ก็หน้าหมดอ๋อ
นี่ล้อหน้า
เฮ้ยถ้าปลอดภัยมันก็ต้องแบบนี้ดิล้อหลังอ่ะ เอาไปแล้วได้เลย แต่อันนี้มันจะเจาะใส่ตรงไหนหน่อยมันจะมีข้างหลังมันอีกเหรอ
มันจะเป็นเหล็กยึดใช่ไหม
อ๋อนี่นะ
เป็นน็อตมันจะเป็นไอตัวอ่าใช่เป็นตัวสายรัดรัดตรงขอบกระทะนะ
แล้วเวลาเราไปใส่กระทะแล้วมันใส่ไงมันจะหนีบเข้าไปกับยางเหรอ
อ่าถ้ามันล้อถ้าล้อเป็นเรเดียนอ่ะตรงกระทะมันจะมีเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรนะ
เป็นเป็นคิ้วโผล่มาเหรอ
เป็นคิ้วโผล่แล้วก็ล็อกคิ้วนั้นแหละ
ได้เหรอ
ก็ปกติเขาว่าอย่างนั้นนะครับใส่กันอย่างนั้นแหละผมก็ไม่แน่ใจ
เอาเอาก็เอา
ลงก็ลงลง
เดี๋ยว ผมขอเอาตัวนู้นอะข้างบน
เอาตัวบนเหรอ
เอาตัวบนล้อหลังตัวบน
โอเคครับ
อ่าตัวบนแล้วข้างหน้าอันไหนอะ ก็ตัวบนเหมือนกันชุดบน
อ่า ก็คือหน้าสองหลังสอง
ครับหน้าสองหลังสองพร้อมพร้อมไปข้างในมันอ่ะ
ไอตัวรัดใช่ป่ะตัวรัดมันมีใบกระล้ออยู่แล้วมันแถมอยู่
อ่าตัวรัด อ๋อไปไปอยู่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าตัวรัด
โอเคโอเค อย่าลืมเอาไปด้วยล่ะ
คนมาแล้วได้หกจ้า
เออเห็นละมันเขาละ โอ้เจ้าโจ๊กเกอร์ลงทุนมากนะ โจ๊กเกอร์ลงทุนมากเลย
เนี่ยตัวรัดมันจะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ มันจะไปเข้ากันตรงไหนอ่ะ มันจะไปเข้ากระทะมีเนียมตรงไหน
ผมไม่แน่ใจ
นี่เหรอ หรือยัง
อ่าน่าจะเป็นตัวข้อล็อกของมัน
อันนี้พลาสติกเหรอ
เป็นเหมือนลูกยางครับลูกยาง
เออ
ลูกยางไว้ไว้
มันจะไม่ชั้นลาก่อน
อ๋อไม่ไม่ไม่ แล้วก็ตรงนี้ขันน่าจะขันขันรัดมัน
<laughs> อ๋อตึงคือมันหนีบเข้าไปในนั่นแล้วก็ตึงมันเข้าไปอืมอ่ะจะลองดูมันน่าจะปล่อยลมก่อนหรือเปล่า
อืม ใช่ ไม่แน่ใจเลยอ่ะพี่ทอง
ครับ
ผมไม่เคยใส่กับมือเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวเจมส์ต้องไปลองนะเจมส์ต้องไปลองก่อน
ผมไม่ลูกค้าซื้อไปไม่เคยบอกผมเลย มีแต่แค่ว่าใส่ได้แล้วแล้วก็ถ่ายรูปมาส่ง
หยอกหยอกหยอก
<laughs> อ๋อนี่นี่นี่แต่ที่กระนุยทมทมเอาไปใส่ แต่ แต่ละเลนแต่ละเลนแต่ละเลนนี่เหรอ เจมอันนี้สิบสองโวลต์มีหรือเปล่าเจม
อันนั้นบ่อันนั้นมันแต่ลม มันใส่ลมนี่นะ
ฮะ ผมใช้ลมเหรอ
เออ
อันนี้อันอันนี้ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เท่าไหร่นี่
เอ่อไอตัวนี้พันกว่าบาท
ชุดนี้นะ
ใช่แต่ของหมดอยู่นะ
เอานี้เลย
หลายเสียงเนี่ยหมดอยู่
เอานี้เลย
มันมีรู้สึกหกเสียงหรือแปดเสียงเนี่ย
เอานี้เลยได้ไหม
อันนี้เลยเหรอ
เอออันนี้เลย เนี่ยเอาให้หน่อยอันนี้แหละ เออเอานี้แหละ
อย่างนี้ต้องตัด
ต้องเดี๋ยวต้องไปเรียกมาใส่
เออไปเรียกเขามาตัดเลยเรียกสตาฟมา <laughs> มันมีมันต้องเอากลับไปด้วย แต่ลมผมมีแล้วเบนเทน
จักหมื่น
ไม่รู้มาแล้วก็ต้องซื้อแหละเดี๋ยวขี้เกียจเอาเสียค่าส่ง
ห้าหมื่น
ไม่ถึงหรอก
ผ่อนปูไม่หรอกเนี่ย
เออถ้าเป็นถ้าเป็นตูดหล่อมันป่งถ้าเป็นเหล็กไม่ใช่
คือว่าแล้วก็ข้างในเป็นนั่นเป็นเหล็กนี่เป็นเหล็กมัน
อืม มันจะมีรุ่นใหม่ที่มันไม่เป็นเลสพ่นสี อ่อนเอาไฟถอยป่ะไปเลือกไฟถอยอ่ะเนี่ยไปเอาไปใส่รถสไลด์ไหม เอาไฟถอยหน่อยสิไป เดี๋ยวเรามารอสรุปกันว่าเราจะต้องจ่ายอะไรไปบ้างเมื่อเมื่อกี้ผมก็สั่งสปอตไลท์ไปสิบดวง สปอตไลท์สิบดวง เนี่ยผมเห็นในเนี่ยครับทุกคน ทีเด็ดเลยใครอยากได้ก็มาสั่งได้ครับ PCY เข้าไปในเพจเขาเลย เห็นตรงไหนวะนี่นี่
เป็นหัวกะโหลก
อ่าไฟไฟโชว์ไงไฟโชว์หัวกะโหลก นี่นะแต่มันไม่มีฐานยึดเลยมันมีแค่ มันมีแค่เนี้ยแบบเนี้ยเป็นปลั๊กอย่างเงี้ยคล้ายๆกับเขาจะมี เขาจะมีของเขาอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ซื้อไปสวมใส่นี่ น่าจะสว่างมากนะ ผมเห็นในงานน่ะลูกพ่อล่วงเอาไปใส่ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่เหมือนของแท้มากเลยมันหนัก ยี่สิบสี่โวลต์ครับ สวยมากเลย เนี่ยซื้อไปลองใส่กันดู
นั่น
ตัวไหน
อันร้อยสามสิบเก้าบาทไหม
ไอ้อยากได้ที่มันไปยิงจากทั้งหัวไหมสาดมาทั้งหลังไหม
เออนั่นนะ นั่นไงเรามันมีของไฟเหลือไฟเรียงความไหม
เดี๋ยวผมจะให้ดูยอด ยอดอุดหนุนของ PCY ผมอุดหนุนเข้าไปทั้งหมดทั้งมวลก็ นี่นะ สามหมื่น สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่บาท แล้วมีของแถม
พี่ท็อปพี่ท็อปโอนเกินไหมผมต้องพันกว่าบาท
เหรอ โอ้ โอนเกินเห็นไหมจ่อย
เกินหยัง
อ่าเมื่อกี้พี่โอนเป็นหนึ่งแปดกว่าบินสอง
หนึ่งแปด
ใช่พี่กดหนึ่งแปด จริงๆต้องโอนแค่หนึ่งเจ็ด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมไปขึ้นสองให้นะ
ครับผม โอนเกิน
เกินอยู่ในหนึ่งเจ็ดไงเนาะ
มันมีส่วนลดหรือเปล่า
หนึ่งเจ็ดไหมนี่ไหมโอนให้มาสองหมื่นให้เกินยังไง
เจม เจมมันไม่เกินดิ
ก็หมื่นเจ็ดเนี่ย นี่ถูกแล้วนี่ค่ะ
อ่าเมื่อกี้ทำไมสลิปมันขึ้นหมื่นแปดเลย
เอาไม่เป็นไรค่ะ
ของใคร สลิปใครหมื่นแปดดูดีๆดิ
เอ้า
เออก็โอนถูกอยู่นี่
โอนหมื่นเจ็ด
แล้วให้สองหมื่นเลยไปแล้วก็สองหมื่นเจ็ดเลยก็ถือไหมล่ะ
ไหนดูดีๆ
เดี๋ยวหนึ่ง
ถูกแล้วใครถูกใครผิดเนี่ย
เออใครถูกใครผิดเก็บเก็บ
ของพี่ชื่อบัญชีอะไรโอนเข้ามา
วีรศักดิ์
อ๋อไม่ใช่ผมดูผิดคน
อืม
ฮะ
บัตรซบ
บัดซบ
พี่เอาเกือบไปแล้วมึงงั้นผมขอถ่ายเลขไว้ผม
เออเอาเอาใหม่
แสดงว่าเมื่อกี้ผมถ่ายไม่ติดแน่เลย
เอาใหม่เอาใหม่
ชื่อกูด้วยนะมึงนะ
เออเดี๋ยวเราจะได้เสื้อฮะได้เสื้อ
อืม แล้วกด
มีไซส์ใหญ่พิเศษไหมพี่ไซส์
ใหญ่สุดเนี่ยคือตอนนี้ เอ็ก แอล
เอ็กซ์ แอล
เอาไปสามตัวแล้วไหม เอ็ก แอล
พี่พี่ใส่ เอ็กซ์ แอล สามตัวเลย
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้
ครับ
รหัสค่ะ
เอ็ก แอล มีน้อยมากตอนนี้
ว่าอยู่ก็โอนไปเจ็ดก็สิแปด
นี่ดูในคลังภาพเอาก็ได้นี่ดิ
อืม
นี่ดิสลิปไหม
แล้วก็เจ้าโอนส่งไปในนั้น ในเลขบัญชีเพิ่น
ผมให้ตังค์สดไปสองหมื่นแล้วก็ที่เหลือก็เป็นการโอน ได้เสื้อสามตัวปีใหม่
คันฉันบ่เบิ่งอีหลีนี่ฉันเอาเงินใส่
สลิป
อ่านี่
กระเป๋าอีหลีเด้อ
อ๋อโอเค เราก็
ถ่ายสลิปไปแล้วเนี่ยไม่เอาหรอกตังค์ส่วนเกินไม่เอาหรอก
ไม่ตรง
เมื่อไหร่คือโอนไปเงิน
ผมไปซื้อของให้พี่ออกมา
ขอบคุณมากครับ
อ่ะนี่ครับ พี ซี วาย สามตัว
โอ้ขอบคุณครับโอ้ผมจะใส่เองเลยเนี่ย
ครับ ได้เลยให้
สวยๆเลยครับเสื้อ พี ซี วาย
ฉันยัง
เอาไปแจก เอฟ ซี ดีไหมนี่ทำไลฟ์สดแจกดีไหม
ได้เลย
ถ้าพี่แถมสักสองตัวผมจะไลฟ์สดแจกของ พี ซี วาย เสื้อ พี ซี วาย มีติ๊กเกอร์ด้วยไหม
สติ๊กเกอร์ พี ซี วาย เหรอ
ครับ ไลฟ์สดแล้วก็แจกเสื้อ พี ซี วาย คงจะดีเนาะคงจะสนุกสนานกันดีมากเลยอะ ขอบคุณครับทาง พี ซี วาย เดี๋ยวไม่แน่อาจจะมีกิจกรรมจากทาง พี ซี วาย ครับเดี๋ยวต้องรอลุ้น
เอาขึ้นรถไปของ
เดี๋ยวเรา ตอนนี้เรากำลังไปโหลดของขึ้นเครื่องโอ้นี่ไง
อ่าพี่สติ๊กเกอร์
ขอบคุณมาก โอ้ใครจะใจดีขนาดนี้อ่ะโอ้ยสุดยอดเลยเบอร์ L สามตัวเลย
อ่าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เบอร์ M แล้วก็เบอร์ L อ่า
เอาสติ๊กเกอร์เอามาแค่นี้เหรอ
ใครก็เฮ้ยมีมีเยอะมีเยอะวันนั้นน่ะผมขอกับน้องสามเก้า เยอะอยู่
ที่บ้านมีเยอะใช่ไหม
ผมเอาไปเยอะอยู่วันนั้นอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคของผมเหลือไม่ถึงสิบแผ่น
ครับ ถ้าใครนะครับอยากจะร่วมสนุกเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดแล้วกันนะ ไลฟ์สดเอ่อแจกเสื้อ ไลฟ์สดแจกเสื้อนะครับสามตัวก็คือเบอร์ L เบอร์ M แล้วก็เบอร์ L สามตัว ส่วน เอ็กซ์ แอล นี่เป็นผมใส่ นะครับ เดี๋ยวเจอกันสติกเกอร์ด้วยครับ ก็มีสติกเกอร์กี่แผ่นแล้วหนึ่ง สองสามสติกเกอร์แบบนูนนะ ติดหลังรถเท่ๆเลย สี่ห้าหกหกแผ่นครับสติกเกอร์หกแผ่น จะมีทั้งหมดสิบคำถาม เดี๋ยวผมจะแจกให้อีกอีกหนึ่งรางวัลสิบคำถามครับ คำถามง่ายๆนะครับลุ้นสนุกร่วมสนุกกันนะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามเพจด้วย PCY Auto Part ตามนี้เลย กดเข้าไปคำว่า P C แล้วก็ Y แค่เรากดคำว่า PCY มันก็ขึ้นเพจแล้วครับ แล้วก็เป็นรูปนี่แหละ รูปนี้เลยหน้าเพจ นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ